สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกเช่นเคยครับเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มาหามิ้มหมายเก่าโอ้โหดูข้างนอกข้างหลังพี่น้อง ฝนจะตกนะครับดูภาวนาอย่าให้ถึงนี่ <laughs> กำลังหามิ้มอยู่เราจะถ่ายคลิปไม่งั้น คลิปไปไม่ถึงไหนแน่นอนเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหากันเลยจะได้ไม่เสียเวลาครับ ไปดูว่ารังแรกจะใช้เวลากี่นาทีไปครับ โอเคครับผมตอนนี้ออกมาจากตรงที่ผมเปิดคลิปแล้วนะครับ ห่างจากตรงนี้ประมาณ20โลนะครับผมเปิดคลิปปั๊บไม่ถึงนาที ประมาณ30วิมั้งฝนก็ย้อยลงมาแบบนี้เลยแล้วก็มีฟ้าร้องฮึมๆพี่น้องแล้วขี่ย้อนกลับมา ขี่ย้อนกลับมาใกล้ถึงบ้านแล้ว ฝนตามมาอีกโอ้อะไรของมันไม่รู้แต่พอผมหันไปฝั่งนู้นนะ ฟ้าแจ้งแล้วฟ้าสว่างแล้ว เวรกรรม <laughs> โอเคมาเจอรังหนึ่งแล้วครับผมรังไม่ใหญ่มากเดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ารังสวยแค่ไหนครับ โอ้โหลำบากเหลือเกิน โอ้โหน้ำหวาน โดนคอนทับนะครับแต่ว่ายังดีอยู่ ดู ฝนแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วโอ้อะไรไม่รู้ นี่ครับ น้ำหวานเต็มดีนะพี่น้องจะดูฝนดิ ไล่มาจากนู่นพอมาถึงนี่ยังตกอีก อะไรของวันนี้เนี่ยโอเคครับผม เดี๋ยวรังนี้ขออนุญาตเอา ปักไว้ไม่ได้เสียบนะพี่น้องไม่ได้แขวนนะ ฝนก็ตกด้วยครับรีบนะฮะ หลังที่สองเจอแล้วครับ มันต้องคนบ้าเท่านั้นพี่น้อง ถึงจะทำแบบนี้ได้ <laughs> ฝนก็ตกคันก็คันครับ ดูดิมีแต่ป่าครับมุดมา มุดยากมาก แต่ก็มุดอ่ะ หาจนเจอครับ เจอที่สองรังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ดูหูน้ำหวานแล้วโอ้โหทรงนูนขึ้นมาครับ น่าจะแจ๋วอยู่เดี๋ยวขอ จุด ไฟก่อน เตรียมให้พร้อมครับ จุดก่อนไปหารังเขานะฮะ จะพึ่งไปถึงรังแล้วค่อยจุด หน้านี้นี่ไว้ใจไม่ได้ ดูทั้งนั้น โอ้ย รกมากน้อง เถาวัลย์เต็มไปหมด เอ้า จุดไม่ติดอีก ฝนตกใส่ครับ ชื้นฮะ กาบมะพร้าวชื้น มาอีกชุดหนึ่งแล้ว แรงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว ตกมาโอ้ย เอา <laughs> เอาเข้าไป หนีจากนู่นยังตามมันตกอยู่นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ยอมใจฝนเลยเอาให้ได้เลยครับ ไม่ติดพี่น้อง มาก็ได้แล้ว ดูครับว่า มิ้มเวลาฝนก็ตกเนี่ยถ้าเรามาตีทีหลังเนี่ยคือเขาจะดุแล้วเราตีตอนที่ฝนตกมันจะดุขนาดไหนเราไปดูนะอ่ะ เห็นปะ โอ้ยนู่นโอ้โห เจอแล้วอยู่นู่นมุดป่าไปอีก ขอเปิดทางก่อนพี่น้อง ขอเปิดทางเข้าไปก่อน หัวน้ำหวานไม่เต็มนะพี่น้องเห็นไหมเป็นรู ตรงโคนกิ่งครับ อันนี้ไม่ได้ปิดตานะฮะ ปิดแต่ข้างบนนิดๆหน่อยๆ รังนี้น้ำหวานไม่เต็มนะครับผมแต่ รังสวยเลยครับผม เดี๋ยวเอาไปให้เขาอีกนะครับ รังนี้ขอทั้งรังนะครับผมไปเดี๋ยวขออนุญาตตัดครับขอเวลาสักครู่ <laughs> ลืมกดถ่ายอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับลืมกดถ่ายครับนี่คือน้ำหวาน ปิดตาครับข้างบนปิดดีเหลือเกิน แต่ข้างล่างตรงนี้ ไม่ปิดครับแถมตรงไหนที่ไม่ปิดนี่คือมิ้มเขาดูดออกได้นะครับถ้าเกิดเจอฝนรินๆแบบนี้นะครับอากาศเย็นๆโอ้โหมดกัดมดเต็มเลยพี่น้อง โอ้โห โอเคครับผม ตรงนี้สวยฮะไป ยอดแพ็คครับผม เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ลงครับอันนี้ ไปครับขออนุญาตแพ็คครับผม เคาะก่อน โอ้ยบินมาหาได้ด้วย ไฟต้องมีตลอดนะครับ ควันต้องมีตลอดไม่ใช่ไฟ อย่าขาดครับผม ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะ เป็นนิมิตหมายดี ควรที่จะหยุดได้แล้ว ใช้ถุงครับปัดเอาครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับรังไม่ใหญ่นะยังไม่เจอรังใหญ่นะครับ นี่อันนี้รังแก่แล้วนะแต่หัวน้ำหวานน่าจะปิดตาดีอยู่ เดี๋ยวเราจะลงควันดูนะครับ ฝนตกมาอีกแล้วนะครับโอ้ย ลุยทั้งน้ำฝนนี่แหละพี่น้องไปตั้งกล้องครับ โอ้น้ำหวานแตกโอ้ น้ำหวานก้อนหวานสวยมาก แตกไปนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกิ่งที่คาบเข้าไปครับ คาบเกี่ยวหัวน้ำหวานนี่นะฮะ เลี่ยงไม่ได้พี่น้องโอ้โหหัวน้ำหวานสวยพี่น้อง รังเล็กแต่ว่าหัวน้ำหวานก้อนเบ้อเริ่มเลยครับ เกือบเท่ากำปั้นเลย ดี งานดี <laughs> โอเคครับผม ไปแพ็คไปต่อครับ หารังที่สี่กัน เฮ้ย เดี๋ยวผมว่างไปคั้นน้ำผึ้งดีกว่าพี่น้อง จะเต็มตู้เย็นอีกแล้วเดี๋ยวโดนเมียด่าอีกครับ น้ำผึ้งเต็มตู้เย็นไม่คิดจะเคลียร์เลย วางอะไรก็ไม่ได้ เนี่ยผม บนเก่ง โอเคครับผมเจอรังที่สี่ครับผม ฝนตกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยร้อน ตกมาอีกแล้ว ดินมาอีกแล้วครับโอ้โหอันนี้ก็อยู่ในป่าเหมือนเดิมพี่น้องแต่อีกฝากหนึ่งครับ ขี่รถมาอีกฝากนึงไปหาอีกที่นู้นอีกตรงนึงไม่เจอเลยพี่น้อง บรรยากาศน่ามีมากเลยพื้นทำเลน่ามีแต่ไม่เจอ อ่ะโอเค วันนี้ยังไม่เจอไซโลนะครับเจอแต่ รังกำลังพอดี ไป เจอแบบไหนก็เอาครับพี่น้องชั่วโมงนี้เอาไว้ก่อน เจ้ยโอ้ตกใจหมดนึกว่ากล้องจะล้มโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูรังนะครับ รังอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวผม ขอเปิดทางให้ก่อน นะครับ โอ้กรรไกรคมมากพี่น้องเลย สุดยอดเลยชอบมากเลยครับ อาจจะมองไม่เห็นรังนะพี่น้องพื้นที่มันจำกัดมันเป็นที่ ต่ำลงมานะครับ โอ้น้ำโอ้โหน้ำอีกแล้ว น้ำดีพี่น้อง มาแล้วครับ น้ำดีซะด้วยพี่น้องเริ่มปิดตาแล้วครับผม โอ้ โอ้ลื่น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  มาแล้วครับนี่ครับ แจ่มครับผม ขอสลัดครับสลัดทิ้งก่อน ไป หนี มาแล้ว นี่รังเล็กรังเล็ก รังเล็กนะครับผม แต่สนอมอยู่นะ น้องหวานปิดตาครับ ยังไม่ได้ถอนเลยสักนิดเดียว ได้ฉีกรังออกครับ วับ โอ้โห สวยงามนี่ครับ อร่อยเหมือนเดิม ฝนก็ตกพี่น้อง หามิ้มทางการฝนตกนี่แหละไปครับอ่ะ สี่รังละ ตอนนี้ บ่าย 2แล้วนะครับ กะว่าเอาแค่บ่าย 3พอเพราะผมมาตั้งแต่ 11 โมงแล้วไปครับ รังที่ 5เจออีกแล้วครับผม ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ พอฝนหยุดปุ๊บอากาศก็ร้อนมาทันที ร้อนมากตอนนี้ครับ ร้อนสุดๆเลยพี่น้อง ขอทำกิ่งก่อน อยู่สูงปี๊ดเลย สูงปี๊ดเลย ไกลคมๆพี่น้อง โอ้โห มีแต่น้ำครับ น้ำเยอะมาก โอ้เดินมาอีกฟากหนึ่งพี่น้อง ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้ไม่มีทางเข้ามาเป็นคลองครับ คลองตัด น้ำลึกด้วยไม่กล้าฝ่า โอเค ขอ จุดคบไฟก่อน โอ้แบกไม่ไหวแล้วพี่น้องมัน มีแต่น้ำครับ แถวนี้น้ำเยอะจริงๆนะฮะปีหน้า ตรงนี้ค่อยว่ากันครับตรงนี้ปีหน้าเพราะมันจะโล่งกว่านี้นะฮะ น้ำก็คงเยอะเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าหญ้าอะไรมันคงจะแหวกง่ายกว่านี้ครับ อยู่ครับ นี่ครับผม นี่ ไม่มองเห็นไหมนะ กลางจอครับผม โอ้ยจะไปทางไหนแล้วทีนี้ สองคนแทนแล้วกัน โอ้โหหนังแตกครับ โอ้น้ำหวานแตก แตกแล้วแตกกระจุยครับขาดกระจุยฮะ โอ้ สุดยอด อะไรก็ไม่รู้ โอเคครับนี่ครับ ได้มาแล้ว โอ้ พูดตรงๆเลยว่า เหนื่อยสุดๆครับ เดี๋ยว ตอนนี้ผมขอเติมพลังแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ขอเติมพลังกินน้ำก่อนครับ โอ้โหจุย จุยกระจายเลยครับหลังนี้ อ๋อ อร่อยครับ อร่อยมาก แล้วกินน้ำผึ้งสดๆครับ แล้วเรากินน้ำตามนะมันจะชุ่มคอครับ โอเค เกือบครับ เกือบแล้ว กินเหล็กในมาเลยครับ เกือบโดนปาก ปากกระบวมอีกแล้ว มา โอเค เสียดาย <laughs> ตัดยากไปหน่อย เขาไอ้เถาวัลย์มันเยอะครับ ดึงออกมาแล้ว รังมันไปเกี่ยวนะครับ โอ้ย อ่ะ โอเค รังนี้ถือว่าเติมพลังแล้วกัน อู้ คันครับ อ่ะ โอเค ผมอีก 15 นาที ตอนนี้เหลืออีก 15 นาทีบ่าย 3 นะครับพี่น้อง ผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนเลยแล้วกันครับ ตอนนี้ผมมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวลูกสาวงอแง เดี๋ยวไม่มีใครดูนะครับ นะ ผมน่าจะตื่นนานแล้วแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อวานหน่อย <laughs> แต่ก็มีอุปสรรคตรงฝนมันไล่มาครับ ไม่งั้นก็สนุกกว่านี้อีก โอเคครับ หมายนี้เดี๋ยวผมไม่มาแล้ว เดี๋ยวรอสิ้นปีนะครับผม สิ้นปีค่อยว่ากันนะครับ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะฮะ อ๋อ ผมลืมอย่างหนึ่ง ฝากเพจใน Facebook ผมด้วยนะครับ เมาผจญภัยที่บ้านนอกนะครับ เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะครับผม ฝากเข้าไปกดติดตามในเพจด้วยครับ ตอนนี้ผู้ติดตามได้ 500 กว่าคนแล้วนะครับผม ผลักดันได้ถึง 10,000 ผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ